ที่เดิมของเรา ตกแต่งสวยงามขึ้นนิดหน่อย
เอาอะไรดีคะ
กินอะไรดี มีสองอย่าง
กะเพราทะเล
อุ้ย ถ้าเรากินคุกกี้เราจะร้อนหนักกว่าเดิม
ใช่
กะเพราเนี่ยกะเพราทะเลเหรอ
เอากะเพราทะเลค่ะ
เอากะเพรารวมมิตร
เอา เอาเผ็ดๆของหนูอ่ะ
ไม่เผ็ดนะคะ
อ่ากะเพราทะเลเผ็ดๆนะ
ตัว
ใช่ กะเพรากะเพรารวมไม่เผ็ด
กะเพรารวมไม่เผ็ด อุ้ยมะเขือเทศยังอ่อนเลย
มะเขือเทศพวง
มะเขือ มะเขือพวง
เขือพวงมะเขือเปราะ นั่งในสวนไหมคะ
นั่งในสวนค่ะ
ค่ะ
พี่จำหนูได้ไหมพวกหนูเหลืองชมพู
ได้
พี่มีน้ำอะไรมั่งพี่คะน้ำในกระบอกนั้นมีน้ำอะไรมั้ง
ได้นะ
น้ำเก๊กฮวยเอ้ยมีน้ำเก๊กฮวยค่ะกับน้ำกระเจี๊ยบ
คะ เอาน้ำกระเจี๊ยบค่ะ จับจองกันเลย
ได้ค่ะ
เราเดินไปก่อนก็ได้พี่ถ่ายเหนื่อยถ่ายแล้ว
เดี๋ยวเราเราเดินไปจองโต๊ะนะคะ เดี๋ยวพี่หนึ่งจะถ่ายวอล์ก เพราะว่าเราถ่ายไปแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วที่เรามา นั่งตรงไหนดี ที่เดิม ริมน้ำดีกว่ามั้งเนาะทุกคน อันนี้ดอกปลอมนะคะเนี่ย ถูกทำด้วยกัน เอฟ มีกิ่งไม้ ของที่เราซื้อมาก็จะมี ข้าวเกรียบ
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงแบบพี่เลยหน้าอองตองมากเลย
อองตองอ๋อได้ชอบ
หน้าอองตองมากอะ
คุณคุณหนึ่งชาแนลชมหนู หนูดีใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลืองรอย
ลอยตกน้ำ
นี่เรามี
เออเป็นกองเลย
เขาทำช่วยสวย
นี่ค่ะทุกคนหนูเอาหมวกมาด้วย ทุกคนรู้ส
ถ้าเราอีสองคนนี้มันต้องบ้าแน่เลย
ิ ฮะ หนูบ้าเหรอ
ไม่เราจะไปนั่งถ่ายในกระท่อมนั่นแหละเรากินให้เสร็จก่อน
น้องหนึ่งชาแนลชมไม่ขัดปากว่าชุดเราสวย
ก็มันหวานอองตองเนี่ย แกมันชมพูดูแดดสอง
เราไปซื้อด้วยกันมาค่ะแก้มชมพูด้วยเบาๆเบาๆไม่ใช่ค่ะ
ของพี่เป็นลายนี้เปล่าวะหรือว่าคนละลายกันเลย
เป็นแบบคอวีอย่างนี้
ลายนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่
มากเลย
ซื้อน้ำอัดลมมากินเพราะว่าหนูร้อน
ถ้าอยู่ตรงนี้
แล้วก็หนูก็โอ๊ย <laughs> แล้วหนูก็ซื้ออันนี้มา
น้องเขาทำอะไรก็ไม่รู้ คล้ายๆว่ามาแตะ
แต่คามือเลยดิตรงนี้
เออ
เมื่อกี้ที่จับ
โอ้ยเย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้ว ถ้าฝนตกเราไม่ต้องกลัวหรอกเหมียวเรายกตัวเราไปไว้ในกระท่อมได้เลย
ใช่ไหม
ใช่ เราเล็งไว้ในกระท่อมเลย
อันนี้คือกระเป๋า
น่ารักอ่ะเวลามันอยู่คู่เนี้ยมันน่ารักเห็นปะ
เห็นไหมคะ
<laughs>
มันน่ารักขนาดไหน นี่ต้องผูกอย่างนี้ นี่ น่ารัก
ถ้าผูกก็จะสวยนะ
เอ๊ะ เอ๊ะพี่หนึ่งบอกผูกสวยเราจะผูก
เออผูกแล้วมันสวยดิ
ยังไม่หมดอ่ะ
เอาขนมาเก้าร้อยทำไมเราเหลืออยู่สองร้อย
ค่าอะไรนะค่าจาน นี่ค่ะกระเป๋าอีกใบหนึ่งของเราว้าว <laughs> อันนี้เรา
ไอ้ของ
เราเลงมาตั้งแต่รอบที่แล้วเห็นไหม มันเหมาะกับเราไหมคะบอก เราเชื่อไหมคะ
มันไม่เหมาะกับเราเพราะว่าเราไม่ได้ชอบสไตล์นั้นจริงๆ
นี่ไงคะกะเพราเรา
นี่ครอบเราเยอะ
ตัวเล็กแต่ดูอาหาร
เขาไม่ด่าหรอก
นี่กะเพราเราค่ะ น่ากินไหมคะ
เกือบหก คุณพระเลย
กะเพราทะเลนะคะเพราะว่าเราชอบกินทะเลแต่จริงๆเราชอบกินกุ้งถ้าน่าจะสั่งกะเพรากุ้ง แต่เรากลัวมันได้น้อยเพราะเราหิว
นี่อาหารของเราก็น่ากิน มันเป็นกะเพรา กะเพรารวมมิตรแบบไม่เผ็ดไม่ให้ใส่พริก <laughs> ให้ใส่พริก
อือหือเผ็ดลืมโลกมาก
อันนี้แบบว่า
อืม
เผ็ดซับซ่านี่ก็จะเป็นแบบอาหารของคนสุขภาพดีอย่างเรานะคะ อืม <laughs> นึกนึกอยู่ตั้งนาน
<laughs>
ไม่เหมียวหัวเราะเราโดนแซ่เรานั่งอยู่ด้วยกันนะอันนั้นก็กล้องเขา
ดูที่เห็นกล้องหนูเลย
เนี่ยกิมจู กิมจูอันนี้ก็เป็นสุดแซ่บ กล้วยฉาบแค่นั้นละ
ของแซ่บที่หนึ่งคือกล้วยฉาบค่ะทุกคน กล้วยฉาบมันแซ่บตรงไหนคะหนูอยากรู้
ถุงละห้าสิบบาท
มันแค่อร่อยแต่มันไม่แซ่บใช่ไหมคะทุกคน
อุ้ยกระโปรงกระโปรงข้างล่าง แล้วเราก็มีน้ำกระเจี๊ยบ กินแล้วหวานหวานชื่นใจเลย อืม
ทำไมลมคะ
หวานจริงเราไม่อยากจะเอ่ยว่ามุมเรานั่งอ่ะอยู่กับดอกอันนี้ดอกกล้วยไม้เหลืองเหมือนกันเลยแล้วชุดเราเหลืองมากวันเนี้ย
พระ
มีคนเกือบใส่บาตรเราด้วยเมื่อเช้า
<laughs>
นั่นก็คือมะเหมี่ยวนั่นเองไปใส่บาตรเรา แกกินก่อน
ทุกคนอย่าโกรธหนูนะหนูแกล้งพี่หนึ่งบ่อยหนูชอบแกล้งเขาเขาเขาน่ารักดีค่ะ <laughs>
ก็น่ารัก กินคำโตๆอืม อืมอร่อย วันนี้เรามากินข้าวเช้ากับมะเหมี่ยวนะคะ
อืม กุ้ง
ใครมันเขาโชว์กุ้งทางนี้ก็อยากจะโชว์กุ้งเหมือนกัน
ของโปรด ทำไมเราต้องใส่หมวกกินข้าวเรางง
นั่นแหละ คนแปลกๆก็จะเป็นอย่างนั้นแหละใส่หมวกกินข้าว
เรากินข้าวด้วยกันเหมือนไม่ได้กินข้าวด้วยกันเลยนะ
ใช่ใช่ วันนี้อากาศดีคุณครู
เพราะพี่หนึ่งหันหน้าหนีไปแล้วค่ะทุกคน
หันหน้าเข้ากล้อง เผ็ดมากเลยบอกว่าไม่ต้องเอาเผ็ด ของแม่จะกินได้ไหมถ้าเผ็ดขนาดนั้นอ่ะ
คำแรกเราเผ็ดมากเลย
ของพี่บอกไม่เผ็ดนะ
เราก็กินได้นะ
แต่เขาทำกับข้าวอร่อยดีเนี่ย
อืมอร่อย
กันเก่งมาก
หมดแล้วค่ะทุกคน
กินน้ำม่วงต่อเอ้ยมะม่วงฝรั่ง
พี่หนึ่งบอกว่าอนาคตต่อไปเราจะเป็นคนอนาถาไม่มีข้าวกินเพราะว่าเรากินเราไปตลาดมา
ตลาด
ไปตลาดบ่อยแล้วก็กินเยอะด้วย
เราไปตลาด
ซื้อของเยอะ เดี๋ยวจะยากจนในทันที
ฝรั่งกิมจูพันสีชมพูสีแดง
อันนี้เราจะกินอันนี้
อืม เออชิมก่อนนี่เป็นครั้งแรกแล้วนะ อืม อร่อยอ่ะ
อ้าวเราชิมหน่อยดิชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
ได้ เราไม่เก็บตังค์ เราไม่เก็บตังค์มันอร่อยมาก
อืม
ๆใช่ปะ
อืม
มันอร่อยอ่ะ
อร่อยค่ะทุกคน
มันบอกว่ามันหวานหวาน พอกินแต่กิมจูที่เป็นสีออกขาวๆเม็ดไม่มีด้วยที่สำคัญ
ทั้งชื่นใจเลยอ่ะ
อืม เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปชมดูบรรยากาศที่หนึ่งมากินข้าวนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย
กินให้อินเทนต้องกินยังไง พี่หนึ่ง
โอเคเอ็นเท
กินให้อินเทนต้องกินไง
งำ แผ่นดูตรง
ดูไกลๆก็อ้วนดูไกลอีกไหม
ไกลไปไกลไปโน่นติดโน่นเลย ของปลอม
ของปลอม น่ารักเท่ากับเรา นี่อีกอันหนึ่ง
เออแบบนี้น่ารัก
วันนี้พี่หนึ่งบอกน่ารัก กุกกิกกุกกิกกรุบกริบกรุบกริบ นี่ น่ารักไหมคะ มันเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือกระป๋องฮะ
มันคืออะไรวะ ใบต้นเหรอ
ทำไมมันเป็นเหมือนพลาสติกอะพี่หนึ่ง มันเหมือนไม่ใช่
แล้วมันต้นอะไรวะกลาง
มันจะหวานไปหมดไม่ได้มัน คือต้องมีหวานบ้างเค็มบ้าง
อืม อันนั้นเกม
ไง ใส่ของได้เยอะนะคะทุกคน
อืม
อันนี้กับกล้วย
<laughs>
อันไหนใหญ่
ใส่กระเป๋าได้พอดี
ได้แรงบันดาลใจมาจากข้าวเกรียบค่ะ
<laughs> ไปได้
มีคนคร่ำครวญกับยุง
ตัดขาอ่ะ
เขาเรียกยุงว่า
อีห่า
เอามีซื้อหมูปิ้งมาด้วยนะคะ แต่เรากินไม่ไหวแล้ว ในขณะที่คนสวยเขาซื้อ
เออตอนแรกก็ตั้งใจจะกินอันนี้แหละสิ
ในขณะที่คนสวยเขาซื้ออันนี้ค่ะ สลัด โอ้ สตรอเบอรี่ลูกหนึ่งที่กิ้งไปกิ้งมา
มีลูกนี้
คนหุ่นดีก็จะกินอะไรที่แบบไม่เหมือนเรา เราก็จะกินหมูปิ้ง
แม่ไอ้ถ้วยพวกนี้มีราคาสุด
เออ ถือไปกี่เกียรติด้านน้ำมาก่อนถึง คุณหนึ่งชาแนลเขาจะถือ
วะ
ถือถ้วยไปจากบางน้ำผึ้ง
ถือถ้วย
ถ้วย ถ้วยกระเบื้องอะค่ะ ถ้วย ถ้วยที่แบบ
อะไรยี่สิบกว่าบาท
หนักๆอะ <laughs> ถือกลับไป
อืม
ข้ามน้ำข้ามเรือไป ขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือลงใต้ไป
ต่อรถประมาณสองสามรอบแล้วเดินเข้าหอ
<laughs> เดินเข้าหอหิ้วไป
ยังยังไกลอ่ะเดินเข้าหอ สองโลอ่ะ
ไกลเกิน ไกลเกินบรรยาย คิดดูความมานะของเขาหนูไม่เอาเนี่ยนะ มันไปซื้อแบบลายเดิมๆไว้เดิมๆอยู่แถวบ้านนี่ก็ <laughs> จะถ่ายยัง
เนาะ
จะไปถ่ายยัง
อิ่มแล้วก็แบบว่าเป็นอะไรเดี๋ยวนี้อิ่มแล้วชอบง่วง
จะนอนเหรอ
วิ่งอย่างที่ลมตะเกียบ
ไปเข้ากระท่อมกับเราไหม
เอาทำเลยไหม
ตรงนี้แสงสองหน้าดี
เหรียญเราเยอะมาก
มันไม่มืดฝั่งพี่หนึ่งอะมืด นี่พี่หนึ่งอยู่ฝั่งที่มืดจริงๆ
แล้วตั้งอยู่แค่นี้
ค่ะ พี่หนึ่งโชว์ตังค์ทำไม
เราตั้งของวันนับพอดี พี่เกียจรื้อใช่ปะ
ใช่ขี้เกียจหรือ
อืมไม่เอาลิปสติกมา
เอาไหม
มา
ไม่ถึงของเราอ่ะ
อุ้ยมีผมด้วย แล้วละเหมียว
เออ ไม่เป็นไร แล้วแต่ <laughs> แต่ถ้าเขาไม่หยิบแก้วน้ำไป เดี๋ยวเราต้องไปหยิบมา
อืม เรากำลังมัดผมหรือว่าเราร้อนมากเลย
แล้วก็ร้อนค่ะ
เราเบื่อคนมีออร่ามากเลย
อ้าว
เรากลายเป็นคนเขียวไปเลย
ถ้าผิดตรงไหนที่เรามีออร่านะ <laughs> ทุกคน
อ๋อหนังยางที่เรามัดเกง
เราคิดว่าเราน่าจะเป็นเลสเบี้ยนแล้วล่ะนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้ากระท่อมกับน้องหนึ่งชาแนล
<laughs> นี่ไงกระท่อมเปิดอยู่
นี่ค่ะกระท่อม
กระท่อมพร้อม
กระท่อมพร้อม เราพร้อมไหม ไม่
<laughs>
น้องหนึ่งดูท่าทางท้อแท้มาก
ร้อน มันอยากได้ยางมัดผมอะมันก็ไม่มีโอ้นี่ไงถังขยะอยู่ตรง ไหนนะ
นั่นถังขยะ
เราเป็นเด็กไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อยู่ตรงไหน นะคะ เราให้ กระท่อมที่เรามา ก็คือกระท่อมนี้
พัดร่วง
ลมลบกับผัด ดอกอันนี้หอมมากเลยค่ะ
ใช่หอม
หอมไหม ดมดม
<laughs>
ออร่าพุ่งเลยคนเนี้ย ออร่า กระท่อมไปนาของช้อย แล้วก็เพื่อนช้อย
เพื่อนชอย
มันมืดเนาะ อ๋อ
ใช่ มันมืด มันไม่ค่อยสว่างนะ
ค่ะ เพื่อนช้อยช้อยหัวเปียกหมดแล้ว
หลังเปียกหมดแล้วเนี่ย
ทำอะไรคะ
แต่กำลังดูรูปอยู่ รูปคนงาม
เราใช่ไหม เราคือคนงาม เราคือคนงามคนนั้นใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ ลูกเขาเอง ยาวกว่านี้นะขาขาตั้งกล้อง
อืม อืม
หนุนได้แค่นี้เอง ถ้าหนูเอาแบบว่าชามเต็มมาหนูหนูยาว สองเมตร <laughs> ยาวเกิน
ใช่ไหม
ใช่
อืม
เขาไม่ตื่นหรือเขาไม่อะไร
เป็นแบบ
หนูว่าหนูจะซื้ออยู่นะ จะซื้อแบบทอดไปแล้ว จะซื้อทำไมวะ ของกินที่ห้องยังกินไม่หมด
เยอะถุงละร้อยเนาะ
หรือว่าซื้อไปทอดเอง
หม้อทอดและน้ำมันนะพี่เห็นคนนั้นเขาทำอะ น่ากินมากเลย
เหรอ
เราก็เลยอยากจะลองซื้อ
ซื้อไหม
ซื้อว่าจะซื้อสักถุง
อ๋อ ถุง ฮะ
หืม
เด็กน้อยเหรอ อ้าวดอกไม้เราไปไหนแล้วล่ะ ปิวไปแล้วมั้ง ฟังเพลงเฉย ถ้าเราถ้าเราไม่ตัดออกคลิปเราเราได้ไปร้อยคลิปเลย
อะไรเนี่ย ดูแบบดูแบบหัวร้อน
<laughs> ร้อนจริงนะข้างในอ่ะ
ๆโอ้
เออ
โหเดี๋ยวได้ยินตั้งแต่ต้นเลย เดินแบบโคตรไวเลย
เฮ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์
ไม่มีอะไร
พรีเวดดิ้ง มาถึงท่าเรือแล้วค่ะ
ดูของฉันสิ มือฉันแดงหมดเลย
ทุกคน พี่หนึ่งคนมือแดง พี่หนึ่งคนชอบถือของหนัก
แบกกระสอบข้าว
นอกจากจะถือของกลับไปหนักแล้ว พี่หนึ่งก็ต้องคิดอีกว่าจะเก็บยังไงแต่หนูไม่สู้นะ
เออ
เพราะว่าหนูถือไม่ไหว หนูเป็นผู้หญิงบอบบาง
เย็นเนาะ
มาข้างหลังนะคะ
ทำไมเดินเล่นเลย ห้ามเนาะ เดินเล่น
กำลังจะกลับ เดี๋ยวดูบรรยากาศ เขียวหมดแล้ว
อี พี สุดท้ายสำหรับเที่ยวบางน้ำผึ้งนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ